น้องไนท์
ตกใจเรียกตกใจเลย
<laughs> เออวันนี้ทำไมดูเครียดๆฮะ
เครียดอะไรคะ ไม่ได้เครียดค่ะ
<laughs> พร้อมยังพร้อมอัดคลิปหรือยัง
ยังค่ะ
ยัง
ไอ้เหี้ยรับสมัครมากี่เดือนแล้วเนี่ยยังไม่พร้อมอีก
พร้อมยัง
จ่ายเงินไปหลายเดือนแล้วนะ
ยัง
มั่นใจยัง
ยัง
ว่าต้องหาคนมาสู่ขอแล้วไปไปทำงานที่อื่น <laughs> ไม่พร้อมชักเชือ อ่ะ
เอาจริงหรือยังจะเอาจริงหรือยัง
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วนะอ่าโอเคโอเค
เอาจริง
<laughs> เอาจริงหรือยัง
เอาจริงแล้วค่ะ
เออ
มาเอาจริงแล้วอ่ะไหนเลือกเลยคันหนึ่งรีวิวเนี่ยอ่ะเนี่ยตอนนี้เลยอ่ะ
อุ้ย
เอออะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะไปเอาเลยเลือกคันหนึ่ง เอารีวิวมั่วๆก็ได้อ่ะไม่ต้องรู้ก็ได้อ่ะอ่ะยังไงจะขายยังไงขายแบบไม่รู้อ่ะ
ขายแบบไม่รู้เหรอ
เออขายเลยคันหนึ่งเอา มั่วเลย อาเสมมึงถอดไม้ให้น้องเลย อ่ะอยากขายคันไหนเลือกเลยคันหนึ่งจิ้มมาคันหนึ่ง
เอาใส่ไม้หรือว่าจะให้ยะใส่ไม้ให้
ไม่ค่ะ
เออ ไอ้ยาใส่ไม้ให้นี่ลวนลามแน่นอน มันคงล้วงลึกอ่ะบอกเลย เอาเลือกเลยคันไหนอ่ะ เอารีวิวแบบอยากที่อยากรีวิวอะเอายังไงก็ได้
คันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะคันนี้อ่ะรีวิวเลยอ่ะยังไงเอา
คันนี้เป็น
เป็นอะไร
ตัวอะไรเอ่ย
ตอบเป็นรถที่กูโบกเลยนะ
<laughs> คันนี้เป็นตัว
เอา
หนึ่งจุดเก้า เทาแลมโบเป็นตัว
เออ
L นะคะ คันนี้
อ่ะ อ๋อเมื่อกี้ที่หายไปไปอ่านมา
ค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม พวงมาลัย multifunction เกียร์ manual หก speed นะคะ
เออ
หน้าจอ touch screen เบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ทรงสปอร์ตนะคันนี้ สวยมากๆ สวยอยู่แล้วแหละค่ะ รถรถเต็นท์เนี่ย <laughs> รถเต็นท์นี้สวยอยู่แล้ว
ว้าวดีอยู่
<laughs>
ไปยังไงต่อ
ผ่อน เก้าพัน ค่ะ
อ่าเปิดฝาโปร่งยกไหวไหม
ยกไหวค่ะ
โอ
นี่
้
รถคันนี้วิ่งมา สองหมื่น
อ่าทำเองทำเองทำเองเออ
อ่า เครื่องเดิมๆ แผ่นเพจเดิม
อ่า อ่า
น็อตยังไม่มีขยับนะคะคันนี้
เครื่องเดิมแผ่นเพจเดิมแต่มองไปนู้นนะเพจอยู่นี่นะแต่มองไปนู้นกูละงงเลย
<laughs> ความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ค่ะ
อันนี้หน้าใหม่ล่าสุดยัง
หน้าใหม่ล่าสุดแล้ว
อันนี้เครื่องเท่าไหร่
เครื่องพันเก้าค่ะ
เครื่องมันเก้าแต่หน้าใหม่มันเครื่องสองจุดสองนะ
หรอ
เออ
<laughs> บอส
มันมันหน้าเดียวกันแล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวก่อน
อ๋อค่ะ
เอาไป ต้องมีความมั่นใจเอาไงต่อเอา จบยัง
จบแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ย จบแล้ว
คันนี้ล้อเดิมๆค่ะ ล้อเดิมโรงงานเลยนะคันนี้
อ่ะ อ่ะ
ใครอยากได้จัดทรงลงแม็กบอกมาได้เลย
อ่ะ นี่จัดทรงลงแม็ก
อ่า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ใช่ไหมคะ
อ่า
กล้องหลังมีมาให้ liner เดิมๆนะคะ คันนี้
อ่าโอเคโอเค เฮ้ยได้ดีกว่า
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ไอ้
<laughs>
ขิงซะด้วย ไม่น่ายอมเลยเอาโอเคนะครับใครสนใจรถคันนี้นะฮะติดต่อน้องไนท์ได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องไนท์จัดการดูแลให้นะแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากด้วยครับกับน้องไนท์นะฮะอ่ะ ปิดท้าย
ฝากกดติดตามช่องน้องนายรถสวยด้วยนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ